Hello everyone, my name is Napat Runwaiyawut from class five slash seven number two. Today I will talk about if clause. If clause หรือ conditional sentence คือประโยคเงื่อนไขนะครับ ก็คือเป็นประโยคที่ผู้พูดสมมุติว่าถ้ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น จะมีผลหรือเหตุการณ์อื่น ๆ เกิดขึ้นตามมา If clause จะประกอบด้วย สอง ส่วนก็คือ if clause แล้วก็ main clause นะครับ if clause ก็คือส่วนที่เป็นเงื่อนไขคำขึ้นต้นด้วย if ส่วน main clause นะครับเป็นส่วนประโยชน์หลักที่เป็นผลมาจากเงื่อนไขของ if clause นั่นเองครับ ซึ่งตัวอย่างของ if clause main clause นะครับก็คือ if people eat too much, they get fat. If clause ก็คือประโยคหลักก็คือ if people eat too much นั่นเองครับ ส่วน main clause ก็คือ they get fat นั่นเองครับ
ซึ่งประโยคหนึ่งขึ้นต้นด้วยว่า if นะครับ กับประโยคหนึ่งมีหน้าตาเหมือนประโยคสมบูรณ์ทั่วไป จะสังเกตได้ว่าประโยคสองประโยคนี้สลับที่กันได้ จะยกประโยคไหนขึ้นต้นก็ได้ แล้วแต่การเน้นและความหมาย ซึ่ง if clause จะแบ่ง สี่ ชนิดได้เป็นดังนี้ครับ หนึ่ง นะครับ zero conditional sentence วิธีใช้ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริงครับ Zero conditional sentence นะครับ ใช้สำหรับพูดถึงความจริงทั่วไป โดยใช้ present simple tense ในประโยคทั้งสองประโยค ประโยคหนึ่งอยู่ในรูปของ if clause ส่วนอีกประโยคจะอยู่ในรูปของ main clause ครับ โครงสร้างก็คือ if บวก subject บวก verb one comma subject บวก verb one ครับ ยกตัวอย่าง zero conditional sentence สาม ประโยคนะครับ If babies are hungry, they cry แปลว่าทารกจะร้องไห้ถ้ารู้สึกหิว Snakes bite if they are scared แปลว่างูจะกัดเมื่อเวลารู้สึกกลัว และ สาม People die if they don't eat แปลว่าคนเราจะตายถ้าไม่กินอาหาร มาถึงข้อ สอง นะครับ First conditional sentence วิธีใช้ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน First conditional sentence ใช้สำหรับพูดว่าถ้าสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น อีกสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้น โดยใช้ if บวก present simple tense และตามด้วย future simple tense โครงสร้างของชุดนี้ก็คือ if บวก subject บวก verb one comma subject บวก will บวก verb one ครับ มาถึงตัวอย่างของ first conditional sentence กันนะครับ If it rains, I won't go to the park แปลว่าถ้าฝนตกฉันจะไม่ไปสวนสาธารณะ If I study today, I will go to the party tonight แปลว่า ถ้าวันนี้ฉันอ่านหนังสือ คืนนี้ฉันจะไปปาร์ตี้ และ สาม นะครับ If I have enough money, I will buy some new shoes แปลว่า ถ้ามีเงินพอ ฉันจะซื้อรองเท้าใหม่ ข้อ สาม นะครับ second conditional sentence ครับ วิธีใช้ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงข้ามความเป็นจริงในอนาคตหรือปัจจุบันนั่นเองครับ Second conditional sentence นั้นเป็นรูปแบบของประโยคเงื่อนไขที่ใช้กันในการพูดถึงสิ่งที่ไม่ได้เป็นจริง หรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่อาจจะเกิดจากการคาดคะเนนั่นเองครับ โครงสร้างของชุดนี้ก็คือ if บวก subject บวก verb two comma subject บวก would บวก verb one ครับ มาถึงตัวอย่างของ second conditional sentence กันนะครับ If I won the lottery, I would buy a big house แปลว่า ถ้าถูกลอตเตอรี่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ If I met the Queen of England, I would say hello แปลว่า ถ้าได้พบราชินีอังกฤษ ฉันจะกล่าวคำว่าสวัสดี และ สาม นะครับ I would travel all over the world if she were rich แปลว่า เขาจะเที่ยวรอบโลกถ้ามีเงินมาก ๆ ครับ มาถึงข้อสุดท้ายข้อ สี่ นะครับ third conditional sentence นะครับ วิธีใช้ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงข้ามความเป็นจริงในอดีตนั่นเองครับ หน้าที่ของประโยคเงื่อนไขแบบที่ สาม ก็คือ ใช้เพื่ออ้างถึงเงื่อนไขในอดีตที่ไม่เป็นไม่ได้ และผลในอดีตที่อาจจะเป็นไปได้ ประโยคเงื่อนไขแบบนี้คือสมมุติเท่านั้นและไม่เป็นความเป็นจริง เพราะรู้ว่าสายเกินไปแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด ๆ มักจะบ่งบอกถึงความเสียใจหรือรู้สึกผิด ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่พูด เวลาในประโยคเงื่อนไขแบบที่ สาม คืออดีตและเป็นเพียงเรื่องสมมุติเท่านั้น มาถึงโครงสร้างของชุดนี้นะครับ ก็คือ if บวก subject บวก had บวก verb three comma subject บวก verb have บวก verb three นั่นเองครับ มาถึงตัวอย่างของ third conditional sentence กันนะครับ If I had known you were coming, I would have baked a cake แปลว่า แต่ฉันไม่รู้ว่าคุณจะมา ฉันก็เลยไม่ได้ทำเค้กไว้ I would have been happy if you had called me on my birthday แปลว่า แต่คุณไม่ได้โทรมาหาฉัน ฉันก็เลยไม่มีความสุข และสุดท้าย สาม นะครับ If we had taken a taxi, we would not have missed the plane แปลว่าถ้าพวกเราขึ้นแท็กซี่มา พวกเราคงไม่ตกเครื่องบินครับ
เป็นไงบ้างครับ คงจะได้รับความรู้ไปมากมายแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าประโยคใดผมพูดผิดพลาดลงไปต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ Goodbye.